สวัสดีค่ะ นี่คือรายการของขวัญจากฟ้า วันนี้ฟ้ามีสองวิธีที่จะทำให้คนที่ล้มแล้วสามารถลุกขึ้นมาใหม่เหมือนราชสีห์ค่ะ ข้อที่หนึ่งคือนึกถึงอดีตที่เคยผ่านมา นึกถึงอดีตที่เคยผิดพลาด เราต้องดูว่าอะไรนะที่ทำให้เราผิดพลาด แล้วเรามายืนอยู่จุดเนี้ยที่มันล้มอยู่อย่างเงี้ย ที่มันท้อที่มันถอยอยู่อย่างเงี้ย มันต้องมีเหตุค่ะ อยู่ดีๆเราจะมาล้มอยู่อย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้ เราจะมาจนอยู่อย่างนี้ เราจะมาทรุดอยู่อย่างนี้ เราจะมาแย่อยู่อย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องไปสร้างเหตุอะไรบางอย่างมา มันถึงมาเกิดผลแบบนี้ เพราะฉะนั้นกลับไปดูค่ะว่าอดีตที่เคยผ่านมาเนี่ย เราไปทำอะไรมา เราสร้างเหตุอะไรมาที่ทำให้วันนี้เราต้องมาล้มลุกคลุกคลานลำบากแบบนี้ แย่แบบนี้ เสียใจแบบนี้ มีความทุกข์แบบนี้ กลับไปดูมานะคะ ข้อที่สองคือ เราไปดูเหตุการณ์ที่เคยผ่านมาในอดีตที่เราประสบความสำเร็จค่ะ ทำไมต้องกลับไปดูคะ ก็มันประสบความสำเร็จไปแล้ว มันจะมาช่วยอะไรล่ะ วันนี้ที่เราลงอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะทำให้คุณขึ้นค่ะ ยังไงรู้ไหมคะ วันที่เราเคยสำเร็จ มันคือใคร คือฉันเนี่ยแหละ คือเราเนี่ย คือกูนี่แหละ ที่เคยสำเร็จมา แล้วยังไงอะ วันนี้มันจะทำอีก มันเป็นไรไปอะ มันต้องทำได้ดิ เพราะเราไม่ได้ใช้คนอื่นทำให้สำเร็จ ตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันประสบความสำเร็จ เรื่องอะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณสำเร็จมาแล้ว จงกลับมาทำอีกค่ะ ทำให้มันสำเร็จเหมือนที่เคยสำเร็จมา และจงอย่าทำเหตุอะไรก็ตามที่มันทำให้เราผิดพลาดในอดีต กลับมาทำซ้ำอีก วันนี้จงสร้างพลังใจ จงไปดูซิว่าอะไรก็ตามตั้งแต่เด็กน้อยจนโตมาจนบัดเนี้ย อะไรที่ทำให้เราสำเร็จเป็นขั้นเป็นขั้นมา ดึงมันกลับมา ดึงเหตุการณ์ตรงนั้นกลับมา แล้วเอามาทำ ทำวันนี้ที่มันล้มอยู่อย่างเงี้ย ดึงตัวเองขึ้นมา แล้วให้พลังใจตัวเองว่ากูเคยสำเร็จมาแล้ว วันนี้กูต้องทำสำเร็จให้ได้อีก ฟ้าหวังว่าทุกคนนะคะ จะมีพลังมหาศาลอยู่ในใจ แล้วสร้างมันขึ้นมา ทำให้สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง แล้วฟ้าก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกคนลุกขึ้นมาสู้และทำให้มันสำเร็จ เพราะทุกคนมีศักยภาพเพียงพอค่ะ วันนี้ฟ้าขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน และขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในครั้งหน้า รายการของขวัญจากฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ